RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะรับฟังผ่านทาง ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช กับดิฉันวิมลพันธ์อภาเวชค่ะวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะคุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ Side Story ค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะช่วงนี้มีประโยชน์และข้อควรระวังก่อนดื่มนมถั่วเหลืองมาฝากกันนะคะส่วนช่วงที่สอง New Story นะคะไปติดตามข่าวจากองค์กร แอล จี บี ที คิว ที่ระบุว่าเกิดการคุกคามกับกลุ่มความหลากหลายทางเพศบนโลกโซเชียลเพิ่มมากขึ้นกันค่ะเปิดรายการช่วงแรกวันนี้กับ Daily Story นะคะช่วงนี้มีประโยชน์และข้อควรระวังก่อนดื่มนมถั่วเหลืองมาฝากกันนะคะคุณฟังค่ะนมถั่วเหลืองเป็นนมที่ทำจากถั่วเหลืองบดและต้มกรองเอาเฉพาะน้ำนมมีคุณค่าทางโภชนาการสูงทั้งวิตามิน A B D และแร่ธาตุอย่างแคลเซียมนะคะนอกจากนี้ยังมีโปรตีนที่ผู้แพ้แลคโตสในนมถั่วเหลืองหรือกินเจมังสวิรัติสามารถดื่มนมถั่วเหลืองแทนได้นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เป็นเครื่องดื่มที่ทำจากถั่วเหลืองโดยผ่านกระบวนการบดและต้มกรองเอาเฉพาะน้ำเมื่อได้นมถั่วเหลืองแล้วก็อาจจะปรุงรสชาติเพิ่มด้วยน้ำตาลหรือเกลือก็ได้นะคะรวมถึงอาจเพิ่มคุณประโยชน์ต่างๆด้วยการใส่ลูกเดือยถั่วแดงธัญพืชอื่นๆในนมถั่วเหลืองเอ่อมีประโยชน์ดีๆมากมายเลยนะคะที่เราจะได้รับนั่นก็คือนมถั่วเหลืองเป็นโปรตีนทดแทนสำหรับคนไม่ดื่มนมวัวค่ะโปรตีนเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายมากนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงในคนที่แพ้แลคโตสในนมวัวหรือคนที่รับประทานมังสวิรัติหรือกินเจก็สามารถทดแทนโปรตีนที่น้อยลงได้ด้วยการดื่มนมถั่วเหลืองนะคะแถมยังเป็นแหล่งแคลเซียมชั้นดีด้วยค่ะนมถั่วเหลืองก็เหมือนกับนมทั่วไปที่มีโปรตีนและแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ลดความเสี่ยงในการเกิดกระดูกหัก กระดูกเปราะบาง และก็โรคกระดูกพรุนได้ค่ะ ในถั่วเหลืองจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวและโปรตีนที่อาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรือ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะ ป้องกันการสะสมของไขมันในหลอดเลือดที่อาจจะก่อให้เกิดโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และยังช่วยลดอาการวัยหมดประจำเดือนด้วยค่ะ เนื่องจากนมถั่วเหลืองมีไอโซฟลาโวนนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารจากพืชที่อยู่ในกลุ่ม ไฟโตเอสโตรเจน มีคุณสมบัติคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจน ที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิง การผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะลดลงเมื่อเข้าสู่ช่วงของวัยหมดประจำเดือน ดังนั้นการรับประทานนมถั่วเหลืองอาจจะช่วยลดอาการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงวัยหมดประจำเดือนเช่นอาการร้อนวูบวาบได้ นอกจากนี้แล้วนมถั่วเหลืองยังมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นได้เอง รวมถึงโอเมก้าสามอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ สำหรับข้อควรระวังในการดื่มนมถั่วเหลืองนั้น อันดับแรกเลยก็คือ ผู้ที่แพ้ถั่วนะคะ ไม่ควรดื่มนมถั่วเหลืองค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานก็ไม่ควรเช่นกันนะคะ เอ่อ ควรสังเกตปริมาณน้ำตาลข้างฉลากโภชนากรดื่มด้วย เพราะในนมถั่วเหลืองบางยี่ห้อหรือบางสูตรอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้สำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ส่วนหญิงตั้งครรภ์ก็ไม่ควรดื่มนมถั่วเหลืองมากเกินไปเช่นกันนะคะ หรือดื่มแทนเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ได้ เด็กและก็ทารกสามารถดื่มนมถั่วเหลืองได้บ้าง แต่ไม่ควรให้ดื่มแทนนมผงสำหรับเด็กโดยเฉพาะ เพราะในนมถั่วเหลืองอาจจะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อพัฒนาการของเด็กเล็กไม่เพียงพอ อาจจะเสี่ยงนิ่วในไต เพราะว่าถั่วเหลืองมีสารออกซาเลตที่เป็นสารยับยั้งการดูดซึมของแคลเซียมและแร่ธาตุนะคะ รวมถึงยังเป็นสารส่วนประกอบของนิ่ว อาจก่อให้เกิดนิ่วในไตได้ค่ะ และอาจจะเสี่ยงการเป็น ไฮโปไทรอยด์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่านมถั่วเหลืองอาจจะไปรบกวนการดูดซึมตัวยาเลโวไทรอกซินที่ใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยภาวะขาดไทรอยด์นะคะ ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างไรก็ตามนะคะ สามารถที่จะกินนมถั่วเหลืองได้ แต่ควรดื่มห่างจากการรับประทานยาไทรอยด์สี่ชั่วโมงค่ะ และอย่างที่ทราบกันดีแล้วนะคะ ว่านมถั่วเหลืองทำมาจากถั่วเหลือง ซึ่งนับได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า การบริโภคผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนั้นอาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ จริงหรือไม่มาหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ แพทย์หญิงตรีทิพย์เกิดสินชัย แพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมเต้านมนะคะ โรงพยาบาล World Medical ก็ระบุนะคะว่ามีคนไข้จำนวนมากที่ถามหมอมาเรื่องน้ำตาลเต้าหู้นะคะ หรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองว่าจะเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งจริงหรือไม่ เนื่องจากว่านมถั่วเหลืองมีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็จากงานวิจัยที่ทดลองในหนูพบว่า สามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะ แต่จากข้อมูลในปัจจุบันนะคะ ถั่วเหลืองมีเอสโตรเจนที่เป็นเอสโตรเจนจากพืชนะคะ ดังนั้นมนุษย์ยังไม่มีงานวิจัย ชิ้นไหนที่ชี้ชัดเรื่องเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมในทางกลับกันนะคะ บางงานวิจัยก็พบว่าหากรับประทานในปริมาณที่มากขึ้น อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเต้านมอีกด้วยค่ะ และสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะ การรับประทานถั่วเหลืองมีแนวโน้มช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านม สำหรับรับประทานผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะดีนั้นโดยปกตินะคะ ตามคำแนะนำของ เอฟ ดี เอ ก็แนะนำให้รับประทานถั่วเหลือง สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมต่อวัน หรือเทียบเป็นปริมาณเต้าหู้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ถ้วย หรือน้ำเต้าหู้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะ ทั้งนี้คนทั่วไปนะคะ แล้วก็คนไข้มะเร็งเต้านม สามารถรับประทานน้ำเต้าหู้และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองได้อย่างปลอดภัยค่ะ และปริมาณที่แนะนำก็คือเต้าหู้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ถ้วย หรือน้ำเต้าหู้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะทั้งนี้ความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมก็มีหลากหลายปัจจัยทั้งอายุพันธุกรรม และพฤติกรรมการใช้ชีวิต การป้องกันที่ดีก็คือหมั่นสำรวจความผิดปกติของร่างกายและเต้านมสม่ำเสมอ หากพบสัญญาณเตือนมะเร็งเต้านมควรรีบพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและก็รักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะคะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ในช่วงของ News Story ค่ะ ไปติดตามข่าวจากองค์กร แอล จี บี ที คิว ที่ระบุว่าเกิดการคุกคามกับกลุ่มความหลากหลายทางเพศบนโลกโซเชียลเพิ่มมากขึ้นกันค่ะ โดยองค์กร จี แอล เอ ดี ดี นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรเพื่อการต่อต้านการหมิ่นประมาทผู้มีความหลากหลายทางเพศ ก็ชี้ว่าผู้ใช้โซเชียลมีเดียชาว แอล จี บี ที คิว มักถูกก่อกวนด้วยคำพูดบนโพสต์หรือการแสดงความคิดเห็นที่ไม่สุภาพเวลาท่องโลกออนไลน์นะคะแต่บริษัทเทคโนโลยีต่างๆกลับเปิดเผยข้อมูลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นว่ามีการใช้มาตรการใดบ้างเพื่อช่วยเหลือผู้ใช้ที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะคะที่โดนกระทำโดยเฉพาะเมื่อบริษัทตัดสินใจดำเนินการลบโพสต์หรือยับยั้งการใช้งานบัญชีผู้ที่ใช้แสดงความเกลียดชังต่อกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศข้างต้นค่ะในเรื่องนี้นะคะเจนนี่โอสันผู้อำนวยการด้านความปลอดภัยบนโซเชียลมีเดียและผู้เขียนรายงานของ จี แอล เอ ดี ดี ที่มีชื่อว่า And People Feel Helpless หรือทุกคนรู้สึกว่าหมดหนทางก็กล่าวว่าในความเป็นจริงแล้วมีความโปร่งใสและการแสดงความรับผิดชอบต่อภัยคุกคามของชาว แอล จี บี ที คิว บนโลกออนไลน์น้อยมากค่ะ ทางด้านปีเตอร์ซาพินสกี้นะคะนักดนตรีวัย ยี่สิบเก้า ปีในลอสแอนเจลิสเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์คุกคามที่เขาต้องเผชิญบนชุมชนเกมส์ออนไลน์ เขาได้แสดงภาพและแจ้ง YouTube ถึงปัญหาข้างต้นหลายสิบครั้งด้วยการสกรีนช็อตวิดีโอและหลักฐานข้อความต่างๆที่เขาถูกด่าทอด้วยถ้อยคำที่เหยียดเชื้อชาติและเหยียดเพศนะคะแต่ซาพินสกี้กลับได้รับการตอบกลับจาก YouTube แค่เพียงบางครั้งเท่านั้น นักดนตรีคนดังกล่าวเล่าต่อไปอีกนะคะว่าผู้ใช้ YouTube บางคนทำการไลฟ์สตรีมหรือถ่ายทอดสดตนเองผ่านช่องทางออนไลน์ขณะเข้าคุกคามนะคะ ผู้เข้าร่วมเเดินพาเหรดไพรด์พาเหรดหลายแห่งซึ่งการเดินทางพาเหรดดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศโดยผู้ใช้ YouTube กลุ่มนั้นมักจะรีบลบหลักฐานวิดีโอไลฟ์สตรีมเมื่อเสร็จสิ้นการคุกคามเพื่อป้องกันไม่ให้ YouTube ตรวจเจอแล้วก็จับได้ว่าพวกเขาละเมิดกฎการใช้งาน ปีเตอร์ซาพินสกี้ก็กล่าวว่า YouTube ไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับปัญหานี้นะคะทั้งนั้นที่พูดเองว่าไม่อนุญาตให้มีความเกลียดชังแต่ทางบริษัทก็ยังปล่อยให้เกิดความเกลียดชังขึ้นอยู่ทั้งนี้แจ็คมาโลนโฆษกของ YouTube ได้ชี้แจงว่าการใช้คำพูดที่เกลียดชังและก็รุนแรงต่อสมาชิกชุมชน แอล จี บี ที ถือเป็นข้อห้ามสำคัญในการใช้ YouTube เขาบอกว่าในหลายๆปีที่ผ่านมานะคะเราได้แสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าที่ดีขึ้นมากในเรื่องการลบเนื้อหาที่แสดงความเกลียดชังและคุกคาม ความพยายามของเรายังคงดำเนินต่อไปและก็ขอขอบคุณกลุ่ม จี แอล เอ ดี ดี ถึงข้อเสนอแนะที่ให้มาค่ะส่วนทาง Twitter นั้นได้กล่าวในคำแถลงการว่าทางแพลตฟอร์มกำลังหารือกับกลุ่ม จี แอล เอ ดี ดี ถึงประเด็นสำคัญในรายงาน And People Feel Helpless นะคะส่วนทางด้าน TikTok นั้นไม่มีการพูดถึงรายงานของ จี แอล เอ ดี ดี แต่อย่างใดเพียงแค่ระบุว่าทางบริษัทกำลังพยายามสร้างสภาพแวดล้อม ที่คำนึงถึงส่วนร่วมของทุกคนสำหรับข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหานั้นกลุ่ม จี แอล เอ ดี ดี ก็แนะนำว่าแพลตฟอร์มโซเชียลนั้นควรเปิดเผยวิธีต่างๆที่ใช้ในการอบรมผู้ตรวจสอบเนื้อหาและการลบบัญชีหรือโพสต์ที่ละเมิด กฎสิทธิของกลุ่มผู้ใช้ แอล จี บี ที คิว รายงานล่าสุดของ จี แอล เอ ดี ดี ก็ชี้นะคะว่าแต่ละแพลตฟอร์มนั้นล้วนมีมาตรการคุ้มครอง แอล จี บี ที คิว ทั้งการยับยั้งการถูกคุกคาม การขู่ หรือการเหยียดหยามจากการแสดงออกความเป็นตัวตนของผู้ใช้ แอล จี บี ที คิว TikTok และ Twitter ก็มีมาตรการลงโทษผู้ที่จงใจใช้สรรพนามผิดนะคะ เพื่ออธิบายอัตลักษณ์ทางเพศของผู้ใช้ที่เป็น แอล จี บี ที คิว หรือการตั้งใจเรียกชื่อผู้ที่ใช้เป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยชื่อเก่า ซึ่งเป็นชื่อผู้ใช้ข้างต้นใช้ก่อนที่เปลี่ยนแปลงคำเรียกตามอัตลักษณ์ทางเพศของตน นอกจากนี้นะคะ ทางบริษัท Meta ซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook แล้วก็ Instagram ก็ระบุว่าได้ทำการลบโพสต์ตามคำร้องขอในกรณีข้างต้นด้วย ด้วยเหตุนี้เพราะผู้ใช้บางคนมักล้อเลียนและระราน หรือคุกคามผู้ใช้ แอล จี บี ที คิว เอ่อ ด้วยการจงใจใช้สรรพนามที่ผิด หรือเรียกชื่อเก่าของคนคนนั้น ยกตัวอย่างจากกรณีเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ เมื่อนักวิเคราะห์สายอนุรักษ์นิยมผู้หนึ่งได้ปลุกปั่นให้ผู้ใช้ Twitter ไปคุกคามผู้เป็นนักแสดงข้ามเพศ เอเลียสเพจ ด้วยการใช้สรรพนามที่ผิดอย่างจงใจแล้วก็การเรียกชื่อเก่าของเอเลียสด้วย การกระทำข้างต้นขัดต่อกฎของ Twitter แล้วก็ทำให้ผู้ละเมิดกฎรายนั้นถูกระงับการใช้งานไปแล้วด้วยค่ะ คุณผู้ฟังวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ และฟังผ่านทาง ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้ต้องลาคุณฟังไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ